วันแห่งความรัก ขอมอบเพลงนี้ให้ใครสักคน ที่ยัง อยู่ในใจฉัน แม้วันนี้เขาไม่อยู่ ฝากไปกับลมหนาว
เบิ้ลสีไม่ได้หรอกเจ็บ เดี๋ยวออกไปข้างนอกเดี๋ยวซัดให้ดูนะครับ มาดูนะครับวิ่งเป็นยังไง นะ ทำไมท่อมันเหมือนมีเศษเหล็กเศษอะไรเลยวะ เสียงเงี้ยใช่ไหม นะครับมาดูนะครับเดี๋ยวจะพา top speed นะครับ เอาเท่าที่ได้นะ สามครับ สี่ครับ เกียร์สี่ก่อนนะครับอยู่เกียร์สี่ก่อนนะครับแอร์ไม่ปิดนะครับเปิดแอร์ปิดหน่อยดีกว่าเดี๋ยวคอมแอร์เสีย สาม ติดรถอีกแล้ว ลงเกียร์สี่นะครับ ไปที่ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ เกียร์ห้าร้อยหกสิบ อ๋อ เสียวเสียว ขึ้นเร็ววะ แป๊บแป๊บเอง ควันบางๆนะครับเมื่อกี้มันจะร้อยเจ็ดร้อยแปดแล้วนะ ออกเกียร์สองนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ออกเกียร์หนึ่งอ่ะ แต่รถแม่งตึงจริง คันนี้ก็มีว่าไงก็มีแค่ท่อมีแค่ล้อแล้วก็โหลดแค่นั้นใช่ไหม
ครับ
ท่อล้อโหลดท่อนี้หน้าเพลาหรือออกท้าย
ออกท้ายครับ
ออกท้ายนะ ว่าแล้วปลายมันเดินนี่ เอ้ยให้ซัดเลยตะบี้ตะบันเลยยังไงก็ไม่มีใครด่าถ้าไม่ขับสวิตช์สวาร์ทนะครับเพราะว่าสเต็ปเนี้ย สเต็ปนี้นะครับ ควันมันไม่มีควันมันน้อยนะครับควันน้อย ตรงตามสเต็ปลูกค้าคือ เน้นใช้งานนะเน้นใช้งานซิ่งได้ จะขับไปเรื่อยก็ขับได้คือชาวบ้านเขาไม่เดือดร้อนอันเนี้ย ตรงจุดนะครับสเต็ปเนี้ย